สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็มาติดชุดไฟนะครับ ให้ลูกค้าเก่ามาเล่าใหม่เพิ่นทีแรกเอาปั๊มน้ำเนาะประมาณปีกว่า ชุดบ่อบาดาลสามแผงตอนนั้นนะครับ เป็น อ่าแผง three in one mono half cell ผสม amorphous รุ่นแบบดำๆอะนะครับ นี่ครับเพิ่นก็มาเพิ่มชุดไฟกับผ่านมากับปีกว่านะครับผมเพิ่มชุดไฟอีก พอเราอยาก เบิ่งโทรทัศน์ อยู่มวยเออเบิ่งมวยอยู่สวนอยู่อยู่ป่ายางเนาะ เพิ่นก็นี่แหละคนเฝ้าสวนนะครับ มันต้องมีอหยัง บันเทิงเนี่ยนี่ครับ ลูกค้าเก่าเจในเฮา <laughs> จำได้นะครับหน้ากาตา นะครับผู้อุปถัมภ์นะครับ
ลงเฟซ
อ่านี่ครับเบิ่งติดดาวเทียมเป็นเพิ่มพ้องนะครับ เป็นจาน โอเคนะครับ ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ดูฟรีตลอด ชีพคือว่า นะครับแล้วก็มีโทรทัศน์ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เป็น แอล อี ดี
เออเท่า โทรศัพท์จังหวัดเนี่ย
ก็
มันมันจักเล่นเลยบ่
มีพัดลมเพิ่นใส่พัดลมนะครับอยู่ฮ้อน อันนี้เป็นชุดแบตเตอรี่ใหญ่นะครับ แต่ว่าใส่แบตน้ำนะคือตามที่ผมทดลองมา
อยากได้โทรศัพท์
เป็นแบตน้ำนะครับ แบตน้ำรุ่นใหม่นี่ครับ
โทรทัศน์แล้วแค่โทรศัพท์บ่เดี๋ยวนี้
Japan นะครับ Japan ผลิตในไทยรุ่นแต่เป็นรุ่นใหม่นะตามที่ผม อ่าที่ท่านไปเบิ่งกันนะครับ เห็นว่ามันสิคนละอย่างเลยอันนี้เป็นรูปรถแมคโครเนาะ ครับเป็นสีนี่นะครับ
โหหาพันก็เล่นได้กันหมดเลย
นะอินเวอร์เตอร์นะครับสเปกตรัมนะครับ
หาหกพันเจ็ดพัน
บ้านหุงข้าวเนี่ยพัดลมทำงานเนี่ยนะแอโรบอดี้ครับผมนะครับเบรกเกอร์ตัดเป็นแบบ คือยกง่ายได้นะครับนี่
มีโทร เขามีโทร
ปลดแผงออก ปลดแผงออกนะครับ แล้วก็ปลดแบตเตอรี่คือยก ใส่รถ ซาเล้งกลับบ้านได้เลยนะครับมันมีซาเล้งอยู่ อันนี้ก็เปิดพัดลมพร้อม ใส่ไฟนี่นะครับเป็นงานเจาะปูนเจาะอย่างนะหินจงหินเจียหัวแรงต่อสายต่ออย่างเห็นซีโฟนะครับ มีเข็มมีอย่างให้เบิ่งพร้อมนะครับ
ก็ได้สิ
สเปกต่ำสว่านกระแทกหินเจียใส่ได้นะครับ ตัวนี้
เลย
สามพันวัตต์ แล้วก็นี่ครับเป็นไฟฟ้าแล้วนี่หุงข้าว
แล้วสุกแล้วกำลังเดี๋ยว
กำลังกำลังเดือดบ่
เดือดเดือดดีดแล้ว
เดือดแล้วนะครับ
สุกเร็วอยู่เด้อล่ะ
หุงข้าวให้หมา <laughs> นี่หมานอนนอนรออยู่นี่นี่ครับเนี่ย แต่ก่อนมันหลายตัวมีแต่ตัวเบิดหาหกตัวมาพี่เนาะ
โอ้หลายคือเก่าเลยสิบกว่าตัว
นะตอนมาแลนเฮาซะเลยนะครับ ผม
เดี๋ยวเข้ามา
นี่ครับได้ไฟ
เดี๋ยว เอานั่นได้แค่ได้สองอาทิตย์สิ
<laughs> บ่มีบ่มีไฟบ่นอนอยู่สวนเลยนะครับนี่เพิ่นออกไปบ้านไป อ่าไปพักแล้วก็เพิ่งออกมานี่แหละแต่จริงๆเพิ่นก็นอนอยู่นี่แหละนะครับเพิ่นนอนอยู่นี่เฝ้า เฝ้าสวนเฝ้าไร่แล้วเฝ้าปั๊มน้ำเพิ่นอยู่หั่น นะครับน้ำบาดาล จอต่างหากหกหมื่นบ่ค่อยได้น้ำผมมาติดปั๊มตอนนั้นที่ว่าน้ำขาดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มออกแน่ละ สูบอะไรพุ่นมานะครับ สูบใส่โอ่งหม้องอาบน้ำเพิ่นแล้วก็มีห้องน้ำอีกเนาะ นี่ เป็นแผงโพลีนะครับพาเซลกระแสสองเท่ากระแสมายี่สิบหก ยี่สิบสองแอมป์เลยนะครับกระแสมายี่สิบสองแอมป์ แล้วก็มี หลอดไฟนะครับให้ ให้เป็นสองหลอดนะนี่ สองหลอดซอดแจ้งนะครับหลอดแบบตัวเป็นไฮโวลต์นั่นแหละนี่ ชาร์จโทรศัพท์ได้มีเบรกกงเบรกเกอร์นะครับใส่ให้เรียบร้อย ครับเบรกเกอร์แบตเตอรี่เบรกเกอร์แผงเป็น เป็นระบบไฮบริดนะครับคือเข้าตู้นี่สามารถทำงานจากแดดมาได้เลยตอนนี้ก็ กำลังชาร์จนะครับฝนตกมื้อนี้กำลังติดดาวเทียมแล้วนะครับ ก็ลงกันฟ้าผ่าให้เรียบร้อยปลอดภัยหายห่วงนะครับการันตีเลยนะผมลงโค้งนะ บ่มีพาแน่นอนตาที่เฮ็ดมา เป็นสิบปีมีพาเจ้าแรกก็คือเพิ่น แผงที่เพิ่นบ่ได้ขันนะมันขันขันบ่แน่นนี่ครับ นะครับ สายใหญ่เลยนะครับลงโค้ง บ้านได้เก็บดอกนะครับนี่ บ่ต้องถอดครับแต่ว่าโทรทัศน์ก็บ่ควรเปิดเพราะว่าส่วนมากมันลงน้ำดาวเทียม มันลงดาวเทียมครับแต่พวกแผงพวกไฟนี่คือป้องกันให้เรียบร้อยแล้ว บ่ต้องย่านเรื่องฟ้าผ่านะครับอยู่ใกล้ต้นไม้ก็จริงอยู่แต่ว่าถ้าฟ้ามันลงดินเลยนะครับถ้าฟ้ามันก็แฟบลงดินนะครับ วันนี้ทีมงานกำลังเก็บสายอยู่นะครับ ปลอดภัยหายห่วง นะครับสนใจก็ติดต่อนี่แหละสอบถามโซลาร์เซลล์เดี๋ยวไปเยี่ยมลูกค้านะครับลูกค้าเก่าหลายๆปี ก็มีเวลาก็ ผมจะลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับดูแลติดตามงานนะครับนะ ลูกค้าที่หลายปีเพราะว่าคือทั่วประเทศลูกค้าเป็นพันราย นะครับทั่วประเทศนะครับ โทรมาสอบถามตามเบอร์ได้กันตภณโซลาร์เซลล์นะครับปรึกษาปัญหาเรื่องโซลาร์เซลล์ก็มีทั้งงานใหม่งาน ใหม่มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆนะครับก็ไปตามคิวเพิ่นโทรได้ตลอดนะครับศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ดนะครับ แอดไลน์ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับบ่มี ไอ ดี นะครับค้นหาด้วยเบอร์โทรศัพท์ที่เบอร์ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หกครับผม ก็สามารถย้ายได้ครับสายเฮ็ดให้เพิ่นยาวๆบางทีก็ เพราะว่าเพิ่นมีโซลาร์โคมอยู่นี่หม่องเฮ็ดกับข้าวเพิ่นอยู่แต่นี่ก็คือย้าย เฮ็ดสายเพื่อให้ ครับห้องลงห้องน้ำ มันก็อยู่หลายปีเบิ่งเฮ็ดห้องน้ำโอ้คุณนะ มันรีสอร์ทเลยห้องน้ำ ห้องน้ำงามกว่าบ้านอีก งามกว่าห้องนอนอีก นะครับเพราะว่าห้องน้ำ อ่าต้องดีก่อนเพราะว่าความทุกข์มันอยู่กับห้องน้ำนั่นนะปลดทุกข์นะครับนั่นคือความสุขแหละ ห้องนอนนอนจังไดก็ได้แต่ว่าถ้าปวดท้องมากเนี่ยโอ้แล่นหาห้องน้ำลำบากครับ นี่ครับ เพิ่นก็ได้น้ำบาดาลที่มาติดในปีกว่าเลยได้พอได้หดผักหดหยังอยู่นี่ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง นี่หด ผักหดหนังเพิ่นไปเบิ่งแผงเนาะ สี่ร้อยกว่าวัตต์นะครับ พาไปเบิ่งนี่ อันนี้มันเป็นหน้าฝนน้ำแต่น้ำมันขาด สูบไปได้ประมาณชั่วโมงมันก็ขาด เจาะเบิดเครื่องแสนครับมาติดปั๊มตอนนั้นก็อยู่ ประมาณสามหมื่นกว่านะครับสามหมื่นกว่าเท่านั้นแพงเลยช่วงปีสองปีที่แล้วเนาะ นะครับโอ้บรรยากาศ ฝนตกครับนี่ บ่มีแดดมีอย่างเลยนะเบิ่ง นะครับ นู่น ใส่ลงไปทั้งเบิดร้อยยี่สิบเมตรนะครับร้อยยี่สิบเมตร แผงรุ่นเก่าเลย รุ่นจะดำนะ ตอนนั้นเป็น นี่ครับโอ้ สี่แผงพุ่นเนาะปั๊มพันห้าร้อยวัตต์บ่ตัวนี้ นะครับ นี่ เกิดกันฟงกันฝ่าลงคงลงคงเป็นเฮนโดโลแล้วครับตอนนั้น นี่ พันห้าร้อยวัตต์นะครับ เป็นโมโนฮาฟเซลซ้ำนะครับตอน สี่ร้อยกว่าวัตต์ นะครับ บรรยากาศ น้ำมันขาดเราลงลึกนะครับน้ำมันอยู่แบบ ตาน้ำอยู่ลึก ลงไปร้อยยี่สิบเมตรตอนนั้น เป็นทอ ออกมานิ้วสอง นะครับ ก็ได้น้ำตัวนี้แล้วนาแรง พอได้หดผักหดมี นะครับ โทรสอบถามนะครับท่านที่แบบ อยากติดโซลาร์เซลล์หรือว่าจะเอาแบบใดแบบใดเนาะ ตามในชุดนั่นแหละที่มีให้ไปเบิ่ง ติดตาม ครับก็มีคลิป มีอย่างลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเป็นชุด เล็กชุดใหญ่ชุดน้อย ย่านหมาครับหมาคนหลายคนรอกินข้าว ก่อนก็ใส่ฟืนใส่อย่างเลย ทีมงานกำลังเก็บงานอยู่
นั่งสีมันบอกมันแน่นมันมันหลวม
ข้าวก็จะสุกแล้วนะครับ
มันบ่มีแก
หุงข้าวนี่กินไฟหลายเลยนะเบิ่งไฟตกนะครับ แอโรบอดี้นะครับห่อนทำงานเองบางช่วง
โอ้มันแน่นหรอกว่ามัน
แรกๆเนี่ยไฟมาเนี่ยบูดวูดเลยนะครับนี่
แก
โอ้ สุกแล้วครับกำลัง
วันนี้กินขัน แก
กำลังดีดนะครับผม
แกเลี้ยง หรือแกเลี้ยงก็
อันนี้ครับ
แกเลี้ยงขันมา
สนใจก็โทรมาสอบถามนะวันนี้วันที่ห้า กันยายน
เจ็ดสิบเก้า
สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอาขอบพระคุณครับผม
หาเบิ่ง